เออก็แค่รีวิว ผมจะมารีวิวอันนี้นะครับมอดมังกรเนี่ย แล้วผมจะบอกพันธุ์ให้นะครับว่ามันใช้พันธุ์อะไรได้ นี่เดี๋ยวผมจะให้ก่อนเลย มันอยู่ในช่องหนังสือนะครับอันเนี้ยอันสุดท้ายเลยครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเลือกพันธุ์ให้ครับ หนึ่งมีพันธุ์เพชรนะครับ สอง เออพัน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 ละ พันนี้นะอะไรไม่รู้ พันขน แกะมั้ง ตา คนเปล่าไม่ใช่ครับมันจะมีอันนี้อีก อันนี้เนี่ยอันนี้ครับใช้ได้แต่อันนี้นะครับ พวกอันนี้ไม่ได้นะครับพวกนี้เนี่ยไม่ได้ใช้ได้แต่อันนี้ แล้วก็ อะไรวะ เป็น น่าจะแค่นี้นะมั้ง ที่ผมดูมาน่าแค่นี้ครับ สองสาม สี่โอเค เริ่มทำพันเลย นะครับ ผมจะสอนมันขี่อยู่นะครับสอนลงทีหลัง นะครับพร้อมพร้อมตัวนะ แล้วต้องต้องเอาสิ่งที่ทำให้มันเกิดนะครับ ถ้าเป็นหัวใจแล้วมันจะโตเรื่องขี่ได้อย่างนี้ ต้องดูด้วยนะครับอันนี้เพชรโอเค เพชร เร็วสิ โต ไม่เอาไม่อยากขี่ เกลียด ไว้พันนี้ก็ต้องพันนี้ ไปเร็วไม่อยากขี่ อุ้ย อันนี้พันขน สวยที่สุดละ เออเดี๋ยวมันไม่มีแค่นี้ มีอยู่นะครับ ออฟซิเดียน แต่ว่ามันโตยาก ง่ายโตมันโตง่ายแต่ว่าแค่แบบ โตยากจะเกิดง่ายเออใช่ใช่ แล้วตัวเองก่อน เจริญเติบโตเร็ว ทุกคนจะได้เห็น นี่ครับโอ้โห ตอนโตนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนี่ครับโอ้โห เท่มากผมชอบตัวนี้ที่สุดเลยครับโอ้ลูก ถ้าบินต้องเงยหน้าขึ้นครับ เลือดแม่นะโอ้โหโคตรสูงเลยเหี้ย ลงมามันจะไม่เจ็บนะครับครับ สูงที่ไหนมันก็ไม่ตาย ถ้าสูงแล้วมันตกมันจะไม่ตายครับเข้าไหนก็ไม่ตาย ผมลองอะ แย่ กินแครอทใช่ไหม จะมันจะแครอท มัดผ่านมามันน่าจะขี่ได้นะลองดูผมยังไม่ได้ลองนะครับผมยังมาลองตอนนี้แหละ เย่ หมูน้อย หมูน้อยหมูน้อยอยา น้อยน้อยน้อย ปิ้ง ปิ้ง ปิ้งปิ้งปิ้งไม่ได้ โอเค ผมมาสอนลงเลย กดที่ประแจนะครับ กด มันชื่อ option โอเค ก็กดคำว่า texture pack มา เดี๋ยวดูผมดูก่อนนะครับ มีไหม ถ้าไม่ต้องกดในนี้กดคำว่า e a mod อะไรนี่แหละ mod pe มั้ง โอเคกดเข้าไปเลยนะครับ คงไง โอเคมันจะอยู่ตรงนี้เลย กดเข้าไปหาคำว่าดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เลื่อนหา คำว่าที่ผมโหลดนั่นแหละ หาเจ้านี้เจ้านี้นะครับเนี่ย D R A G O N นี่แหละ ที่จริงมีไฟเดียวแต่ผมแต่ผมไปโหลดสักไปเลย โอเคกดเข้าไป โอเคมันก็จะมาให้เราเลยนะครับก็ออกเลย แต่ใครที่ไม่ได้ให้ออกแล้วเข้าใหม่นะครับ มันก็จะมีให้เราเลย ก็จะมาอย่างนี้ให้เราเลยนะครับ เดิมแล้วแล้ว ไม่อยากขี่ เอ้ยอ๋อ ต้องต้องใช้บล็อกของต้องใช้จุดเกิดของมันขี่นะครับ เอา เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย เฮ้ยทำไมขี่ไม่ได้วะไอ้สัตว์ อ่ะสวยเลยเหี้ย อ๋อสงสัย ไม่ได้ มันมันเกิดซะแล้วเกิดไหมมึง เชี่ย โอ้ยตัวเร็วตกใจไปเลย นะครับ รอให้มันโตนะครับ เชียร์แล้ว yes วู้สกาย yeah วู้ เอาผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย